สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมารีวิวสมเด็จนะครับ มาพิมพ์วัดระฆัง หักครึ่งนะครับเหลือแค่ครึ่งองค์ น่าจะเป็นวัดระฆังเกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อหามวลสารค่อนข้าง ชัดเจนมากนะครับหักมาได้มาแค่นี้นะครับ นี่ด้านหลังครับ ได้มาครึ่งอย่างนี้นะครับ อันนี้ทางด้านท่านเกศข้างบนซึ่งอันนี้ไม่หักนะครับ ข้างนี้ไม่หัก หักด้านเดียวนะครับ เป็นพระที่มีมวลสาร นะครับแห้ง พิมพ์นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ แต่ว่าเนื้อหาสาระดีมากเนื้อหาดีมาก นะครับอันนี้มาครึ่งเดียวนะครับแต่ว่าเขาบอกพระสมเด็จหักก็ มีพุทธคุณนะครับก็เก็บไว้นะครับเพื่อนๆพอรู้พิมพ์รู้วัดนะครับบางขุนพรหมหรือว่าระฆังหรือว่าพระวัดไหนนะครับ ค่อยๆคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ